สวัสดีครับ มาพบกับ AnandShow อีก EP นี้นะครับ ก็ EP นี้เราจะมาเปลี่ยน SSD บนโน้ตบุ๊กนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กจาก hard disk เป็น SSD ยังไง
นี่นะครับอย่างแรกก็คือเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับที่ลูกค้าส่งผมมาเปลี่ยนเป็น
เรามาดูกันครับ
SSD นะครับ ที่ลูกค้าต้องการ ก็โดยประมาณ คือปัญหาที่พบนะครับ ก็คือเครื่องมีอาการช้านะครับ ช้าลงช้าลง แล้วก็ทำงานไม่ค่อยสะดวก เปิดโครมก็แบบรอเป็นครึ่งชั่วโมงก็เปิดไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำให้เครื่องช้าในส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ไม่สะดวกในการทำงาน ก็เลยแนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนเป็น SSD เพื่อที่จะเพิ่ม performance ของโน้ตบุ๊กให้แรงและเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายี่ห้อนี้จะเปลี่ยนยังไง ก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ก็จะมาเปลี่ยน SSD เราจะมาแกะฝาข้างหลังนะครับ แกะทุกส่วนเลยให้หมดนะครับ อยู่จุดนี้จุดนี้จุดนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากแกะออกมาแล้วข้างในเป็นยังไงนะครับ เรามาชมกันต่อไปครับ นี่นะครับหลังจากที่เราได้ขันน็อตขันอะไรออกแล้วนะครับ ก็จะมาพบกับแผงวงจรด้านในนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับขี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะทีนี้แผ่นนี้จะเป็นแผ่นคีย์บอร์ดเนาะมันแยกร่างออกมาได้ ก็พักไว้ก่อน ทีนี้ขี้ฝุ่นพวกนี้ก็ต้องเนี่ยเป่าให้สะอาดนะครับ ส่วนที่เราจะเปลี่ยนกันนะครับ ก็คือตัวนี้ hard disk ของเดิมมันนะครับ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนที่ไหนมาก่อนนะครับ ที่เราจะมาเปลี่ยนก็คือเป็นตัว SSD ตัวนี้นะครับนะครับ solid state นะครับ ก็ 480 กิกรันเร็วกว่า 10 เท่านะครับ จากของเดิมนะครับ ก็เราจะมาลองติดตั้งกันตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการติดตั้ง OS เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่วนใครที่อยากจะทราบว่าการติดตั้ง OS บนSSD ลูกใหม่ต้องทำยังไง ก็เดี๋ยวให้ทางผู้ชมไป research กันเอานะครับ ตรงนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน จาก ของเดิมเป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น SSD นะครับ เดี๋ยวเรามา
ทำการเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็เป่าฝุ่นตรงนี้ให้มันเรียบร้อยเนาะให้มันดูสะอาดๆนะครับ ครับ นี่นะครับเราได้ทำการ
โอเคครับ
เปลี่ยนนะครับ ก็เป็น hard disk ลูกเก่านะครับ อันนี้ยังเป็น HDD อยู่เลย นะครับ ก็ เป็น SATA เหมือนกันนะครับ ก็ดูตัวนี้ กับ SSD นะครับ อันนี้ลูกใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ อยู่ที่ 480 กิกนะครับ ก็ เป็น พอร์ต SATA นะครับ ก็ แค่ ติดตั้งด้วยการเสียบเข้าไปที่ช่องเดิมนะครับ ก็ขันน็อตเหมือนเดิม แล้วทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า โน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะสามารถรัน SSD ตัวนี้ได้เร็วแค่ไหน แล้ว performance จะดีแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ติดตั้งนี้เสร็จ ก่อนหน้านี้ได้เป่าฝุ่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สะอาดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ทำให้พัดลม ตัวนี้ สามารถที่จะ ทำงานได้คล่องแคล่วว่องไว ถ้าพัดลมไม่หมุนนะครับ มันมีผลกระทบต่อเมมบอร์ดด้วยนะครับ ต่อ ทุกระบบในเครื่องด้วย มันจะทำให้เครื่องไม่ทำงานนะครับ ถ้าพัดลมไม่หมุน โอเค เราจะมาทำการติดตั้ง SSD ลงไปนะครับตั้งลงไปแล้วนะครับ
โอเคครับติด
ก็เราจะมาประกอบคืนนะครับ แล้วก็ลอง test ดูว่า มันจะสามารถทำงานได้ไหม โอเคครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นอยู่นะครับตอนนี้เป็นหน้า BIOS ขึ้นมานะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันดูนะครับว่า มันจะสามารถเข้าหน้า Windows ได้หรือเปล่า ตรงนี้สำคัญนะครับ ว่ามันจะเจอ ตัว SSD ลูกใหม่ไหม เดี๋ยว เราจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
เราติดตั้งเสร็จแล้วเรามาดู performance กันนะครับ performance ของ SSD จะเป็นอย่างไร เรามาคลิกขวาที่ Windows นะครับ ไปที่ Task Manager แบบนี้นะครับ มันจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องการดูก็คือ performance นะครับของเครื่องว่ามันสมบูรณ์แบบแค่ไหน เรามาดูกัน ตรงนี้ครับ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น SSD ไปแล้วนะครับ ตัวอักษรเป็น SSD เนาะ disk ตัวนี้จะไม่มีคำว่า HDD แล้ว ก็ถือว่า performance ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ไม่ destroy อีกแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 7 อยู่ที่ 10 น่าจะไม่เกิน 20 ด้วยซ้ำ CPU ก็ทำงานไม่หนัก ทำงานน้อยลงอยู่ที่ 30 นะครับ 30 10% ประมาณนี้นะครับ CPU นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยกันเลย ก็แนะนำนะครับถ้าใครต้องการเปลี่ยน HDD นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ดูจากคลิปวิดีโอนี้ก็ลองทำตามดูนะครับ ส่วนเรื่องการอัปโหลด OS นะครับ ก็สามารถไปค้นหาใน Google เอานะครับ เดี๋ยวผมเจอลิงก์ไหน หรือว่าสามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้ง่ายเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับ
ถือว่า ผ่านและ ติดตั้งสำเร็จครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ พอดีผมเป็นมือใหม่นะครับ ก็ต้องการความสนับสนุนจากผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ